เต้นรถเนี่ย
คือว่าเต้นหมดทุกคน
โอ้ยจะมาเต้น
เอา เอาก็ได้หยอดคอยแหม่
หมายถึงว่าหยอดมองเดียวแล้วเต้นเบิร์ดนะแหม่
เนี่ยเอาเฮาก็บ่ได้ตาสั่น
บอ
เออ
แมนมันหมายถึงว่าหยอดลงตู้นะแหม่มันบ่มีตู้
อันน่ะเฮาก็บ่ได้เขาสิเอาเงิน
เอาไปลงในคลิป
มามามา
เขาสิเอาเงินแหมเขาสิเอาเงินแหม่จ้างเดี๋ยวนี้
เขาไม่ได้ให้เงินไผเดี๋ยวนี้นั่น
บ่ให้ก็สิเฮ็ดเฮ็ดหยังอ๋อเสียเวลาตัว
เออ ไปก่อนรถอ่ะมา
เอาเหลือสองคน
มาเรียเป็นนะพวกเอาคือได้หลายก็หมู
เอาเดี๋ยวอันนี้ขึ้นได้ลอยหนึ่ง
คือบ่ได้หมู่วะคือบ่ได้หมู่พี่ยายแดงไว้จัง
ครบครบไป ครบแล้วครบแล้วไปไปไปแม่มาครบแล้ว มองลังเขาอยู่ทางที่
ไปคือบ่ได้
มันลองไปได้
โอ้ยถือว่าได้จ้างลงสิบัดนี้
มันได้จ้างแล้ว
จ้างลงเลยเด้อ
จ้างแล้วโอ๊ยเอามา
อุ้ยจังไงอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
เอานี่ล่ะมัน.